ค่ะทุกคนคลิปนี้เราจะไปเที่ยวเชียงใหม่ด้วยกันนะคะ แต่ว่าเราจะเริ่มตอนแรกกับไฟล์ทแรกหลังฟ้าเปิดกับไทยสไมล์นะคะ คลิปนี้จะมาบอกเล่าให้ทุกคนทราบกันนะคะ กับประสบการณ์สำหรับไฟล์ทแรกนี้ค่ะสวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Trips in My Memory นะคะ ช่องนี้เราจะพูดถึงเรื่องราวของการท่องเที่ยวช้อปปิ้งไลฟ์สไตล์แล้วก็sharing เรื่องราวต่างๆ จากประสบการณ์ของ Knot นะคะ ก็จะพาทุกท่านเดินทางไปในที่ต่างๆนะคะ ก่อนอื่น ใครยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe อย่าลืมกดให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ก็คลิปนี้นะคะ ก็เริ่มจากการเดินทางครั้งนี้นะคะ เริ่มจากการที่ Knot ขับรถมาจากบ้านนะคะ ก็มุ่งหน้าสู่สุวรรณภูมิผ่านมอเตอร์เวย์สาย 7 ของเราค่ะถนนจากมอเตอร์เวย์ตามภาพที่เห็นนะคะ ก็จะค่อนข้างโล่งเลยนะคะ
ไม่ได้มาสุวรรณภูมิจะเกือบน่าจะเกินครึ่งปีนะคะ เป็นครั้งแรกต้องบอกว่าคิดถึงสุวรรณภูมิพอสมควรเลยทีเดียว
In 600 meters, you will arrive at your destination.
ป้ายโฆษณาต่างๆว่างเลยนะคะ เพราะว่าไม่มีคนมาเดินทางเนาะ ก็จะไม่มีโฆษณาไปก็ไม่มีประโยชน์ เพราะไม่มีคนขับมาบนเส้นนี้นะคะ รถที่เคยมาจอดข้างทางตรงนี้ก็ไม่มีแล้วนะคะ
You have arrived.
After 6 months of over 6 months of not flying to anywhere, like Bangkok lockdowns and everything is a COVID-19. So today is our first flight. It's only for domestic. We are going to Chiang Mai. Well, this is the first vacation after the COVID-19.
Let's join us to the trip and enjoy the trip with us.
ที่จอดรถสุวรรณภูมินะคะ เข้าชั้น 5 ไม่ได้นะคะ ต้องมาเข้าที่ชั้น 1เนาะ เดี๋ยวจะดูซิว่าเราจะไปจอดตรงไหนได้ Oh my gosh. So it's quite lucky that we are come quite early. See, so they actually fix it up.
หลังจากที่จอดรถเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เข้าไปข้างในไปผ่าน process กระบวนการต่างๆ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังกันค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ในสุวรรณภูมิแล้วนะคะ เช็คอินเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะบินเครื่องไทยสมายนะคะ ไปเชียงใหม่กัน ก็ต้องบอกว่าสนามบินค่อนข้างสงบนะคะ ไม่ค่อยมีคนนะสำหรับถ้าเทียบกับปกติก่อนที่จะมีโควิดนะคะ แต่ที่จอดรถคือแน่นมากค่ะ วันนี้เราจอดรถที่แบบวนหลายชั้นเหมือนกันกว่าจะจอดได้นะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเขามีการซ่อมเขาเรียกว่าก่อสร้างที่ลานจอดรถด้วยนะคะดูกันนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นเวิร์มของการบินไทยเนาะก็จะเป็นไทยสมายทั้งหมดนะคะ ไม่มีเครื่อง PG บินนะ ไม่มีเวียดเจ็ตด้วย ฝั่งนี้เป็นฝั่ง flight ในประเทศนะคะ
ตอนที่เราหลังจากที่เราเช็คอินที่เคาน์เตอร์ไทยสไมล์เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนที่เราจะ process ที่จะเข้ามา สู่ด้านในค่ะ ก็จะมีการให้เช็คอินด้วยแอปพลิเคชันไทยชนะ แล้วก็มีการกรอกว่าเราจะไปไหนเดินทางจากที่ไหนด้วยนะคะ ก็คือเรียกว่ารายละเอียดในการเช็คอินของแอปพลิเคชันที่สุวรรณภูมิแอร์พอร์ตเนี่ยเยอะกว่าที่เราเช็คอินที่ห้างต่างๆนะคะ แล้วก็สำหรับ ตัวที่เป็น Duty Free Shop ต่างๆนะก็ไม่ได้เปิดครบนะคะ แล้วก็ จะต้องบอกว่าร้านอาหารด้านนอกก็เปิดไม่ครบเช่นกันนะคะ แต่ว่า ของเซลล์เยอะมากนะคะ อย่างตุ๊กตา Rosso ที่เดี๋ยวคุณจูดจองไว้นะคะ มองไว้เดี๋ยวขากลับคงจะไปหิ้วกลับมานะคะ ก็ลดราคา 70% เลยนะคะ เรียกว่าของลดราคาที่สนามบินเยอะมากจริงๆค่ะ หลังจากที่เราเช็คอินเข้ามาเรียบร้อยแล้วก็เลยเดินตรงมาที่ gate เลยนะคะ เพราะว่าไม่ได้เอาบัตรเข้า lounge มาแล้วก็
ต้องบอกว่าเงียบสงบ แล้วที่มีเพิ่มเติมนะคะก็คือเบาะ ก็จะมีสัญลักษณ์นั่งตัวเว้นตัวนะคะ แล้วก็ที่พื้นมีจุดให้ยืน แยกกัน แต่เนื่องจากเรามาด้วยกันนะคะ เวลานี้แล้วก็คือไม่ได้เว้นนะคะ ก็จะนั่งติดกัน ไม่ได้เว้นที่นั่งนั่นเอง ตอนนี้สายการบินที่บินออกจากสุวรรณภูมิก็จะมีบางกอกแอร์เวย์สนะคะ มีการบินไทยเนาะ แล้วก็มีเวียดเจ็ตนะคะ ก็ ลองใช้บริการกันได้ แต่ถ้า ลองดูนะคะ เพราะว่าไปกลับของการบินไทยจริงๆ ตอนนี้มีโปรโมชั่นเนาะ เป็น flight ของไทยสมายเนาะค่ะ ก็จะอยู่ที่ 2,500 บาทไปกลับ แล้วก็ใช้สิทธิ์เราเที่ยวด้วยกันได้อีกนะคะ เดี๋ยวทริปนี้เราจะใช้สิทธิ์เราเที่ยวด้วยกันทั้งหมดเลยนะคะ โรงแรมจองไปแล้วนะคะ เราพักกันที่เลอเมริเดียนนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวลองดูว่าวันนี้เราเช็คอิน เราจะได้เงินเข้ามาในเป๋าตังค์นะคะ เท่าไหร่ แล้วก็เอาไปใช้นะคะ เพราะว่าถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะวันละ600 บาทเนาะ ก็เดี๋ยวลองดูว่าเราจะใช้ทำอะไรได้นะคะ ได้ใช้ซื้ออะไรกันบ้างไหมนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับไปจะมาเล่า จะทำคลิปเล่าให้ฟังค่ะว่า เราใช้สิทธิ์เราเที่ยวด้วยกันแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ เครื่องมาแล้วนะคะ วันนี้เราบินไทยสมายนะคะ เครื่องนี้มีชื่อว่า เดี๋ยวไปดูอ่านให้ฟังค่ะ นี่คือไฟล์ทที่เราจะบินไป เชียงใหม่นะคะ เรากำลังจะไปกันแล้วนะ So we are actually at the Suvarnabhumi International Airport. In Thai Smile flight, we are leaving to Chiang Mai University. No, Chiang Mai International Airport. อันนั้นคือถ้าสังเกตดีๆ เราจะมี flight หนึ่งที่เขียนข้าง flight ว่า Shopee นะคะ เป็นเครื่องของ Bangkok Airways เนาะ น่ารักมากเลย มีเครื่อง 3 ไซส์ด้วยกันนะคะ น่าจะเป็น Charter Flight เป็นแบบ flight เล็กนะคะ แล้วก็นี่จะ10ที่นั่ง 20 ที่นั่งอะไรประมาณนี้ แล้ว flight Shopee นะคะ
Thai Smile สวัสดีค่ะ We welcome you on board Thai Smile Airways. For your safety, please observe the following safety guidelines. Please keep your seat belt fastened at all times while seated. Stow your carry-on items in the overhead bins or under the seat in front of you. Ensure your tray table is stowed properly, your window shade is fully open, and your seat back is in the fully upright position. Please turn off your mobile phones, tablets, and all portable electronic devices.
E116 and codeshare flight with Thai Airways TG2116 bound for Chiang Mai International Airport. The flight time is about 55 minutes. Captain Pichan, First Officer Jirawut, my name is Baifern, your air hostess today. Together with all the crew, Kanompang, Food and Panwat, it's a pleasure to have you fly with us. Thank you.
ก็เที่ยวบินนี้นะคะ เนื่องจากยังอยู่ในระหว่างช่วงโควิดนะคะ ก็จะไม่มีบริการอาหารและเครื่องดื่มใดๆ
ท้องฟ้าเหนือกรุงเทพมหานครนะคะ We are leaving to Chiang Mai. Flight is very full and packed.
ก็นอกเหนือจากอาหารที่ไม่ได้บริการแล้วนะคะ ก็แบบห้องน้ำก็ยังเข้าได้ปกตินะคะ แล้วก็แต่ว่าก่อนที่เราลงจากเครื่องอะค่ะ ก็จะมีsnack box ให้นะคะ ก็จะมีน้ำเปล่า1ขวดแล้วก็ขนมค่ะ นอกจากนี้เนื่องจากเป็นเที่ยวบินในช่วงโควิดนะคะ ก็ผู้โดยสารทุกท่านนะคะ จะต้องใส่แมสหรือหน้ากากอนามัยตลอดเวลานะคะ ตลอดเที่ยวบินเลยค่ะ จากเราบินไฟล์เย็นนะคะ ช่วงบ่ายๆแล้วก็จะไปถึงเชียงใหม่ช่วงเย็นๆนะคะ ก็ท้องฟ้ ก็จะเป็นเหมือนช่วงสีของพระอาทิตย์ตกดินนะคะ ซึ่งสวยงามมากๆนะคะ I hope everyone enjoy the view from the plane because it's almost sunset.
Com ในปีนี้เราได้รับรางวัลสายการบินยอดเยี่ยมอันดับหนึ่งของประเทศไทย ต่อเนื่องเป็นปีที่ 4 และสายการบินยอดเยี่ยมในภูมิภาคเอเชียต่อเนื่องเป็นปีที่ 3 เราสัญญาว่าจะพัฒนาอย่างต่อเนื่องเพื่อส่งมอบบริการที่ดีที่สุดให้แก่ท่านค่ะ Ladies and gentlemen, on behalf of Thai Smile Airways, we would like to thank you, our passengers, for boarding us on TripAdvisor.com. From your reviews this year, we are winning the Best Airline in Thailand Awards for the fourth consecutive year and Traveler's Choice Regional Airline in Asia Awards for the third consecutive year. We are committed to continuously improve for the best service. Thank you for choosing Thai Smile. ขอบคุณค่ะ
เรากำลังจะลงที่เชียงใหม่แล้วนะคะ ที่เราเห็นแม่น้ำอยู่ข้างล่างนั้นคือน่าจะเป็นแม่น้ำปิงนะคะ เรามาถึงแล้วนะคะ เชียงใหม่ International Airport ฝนตกเล็กน้อยกำลังรอ disembark ลงจากเครื่องบิน
วิธีการลงนะคะ เขาก็จะเรียกเราลงเป็นแถวๆไปนะคะ ก็ก่อนจากกันสำหรับคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่สำหรับตอนต่อไปค่ะ